พระองค์ท่าน
ชัยโย นันทพร ตอนนี้องค์ทิเบต พระองค์ท่านไปจากที่นี่แล้วนันทพร ไม่มีใครมาขัดขวางความรักของเรา นันทพรอยากกลับบ้านไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เป็นโอกาสดีแล้วนะนันทพร ไปเรากลับบ้านกัน พี่พานันทพรกลับบ้านเอง
หยุดนะ พี่เห็นไหม ว่าฉันถืออะไรอยู่ พี่ชาตรี ไอพี่เคยบอกกับฉัน ว่าพี่รักพระองค์ท่านที่แบก แต่นี่พระองค์ท่านกำลังจะไปตาย แต่พี่กลับมีความสุข แล้วก็ชวนฉันหนี ฉันผิดหวังในตัวพี่จริงๆพี่ชาตรี เพราะฉะนั้นฉันจะให้พี่เลือก พี่จะยอมไปตายกลางสนามรบ อย่างชายชาติทหาร หรือว่าพี่ จะยอมตายด้วยมือของฉัน นันทพร
นันทพร นันทพร